โอเคครับผมก็ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนลง Demon Raid M ทู นะครับ จริงๆ คลิปนี้เนี่ยจะลงตั้งแต่ตอนอัปเดตใหม่ๆแล้วแหละ แต่ว่าลืมครับ ลืมไปว่าเหลืออีก raid หนึ่งที่ยังไม่ได้สอนลงนะครับ ก็เซตก็ที่ผมใช้นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคอนเซปต์เดิมนะครับไม่ใช้ไอเซนนะครับไม่ใช้หยุดเวลา แล้วก็ไม่มีเจ็ดดาวนะครับตัวแรกเนี่ยผมว่าจะเอาตัวน้ำแข็งมานะครับ แต่ว่าผมเห็นหลายๆช่องเนี่ยทำไปแล้วนะครับก็เลยไม่เอาน้ำแข็งไม่เอาตัวหยุดเวลามาก็เลยไปหาตัวใหม่ๆมานะครับก็ได้มาเป็นคุมะนะครับถ้าไม่มีคุมะนะครับ สามารถเอาตัวอะไรมาแทนได้ ตัวที่แทนได้นะครับ จะมีเป็นลูฟี่ครับแทนได้ครับอ่าโกคูแทนได้ครับโกโจแทนได้ครับโกโจเจ็ดดาวหกดาวแทนได้หมดเลยนะครับโอเค สายนี้เล่นไม่ยากนะครับ วางตัวตามผมชนะแน่นอน อาจจะมีคัดเคลื่อนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรยังไงก็ชนะนะครับ ก็ main หลักๆ ที่เราต้องทำเลยเนี่ย เราต้องวางคุมะนะให้ได้แปดตัวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ขอแนะนำบอมบอมช็อปบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันเกม Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันดาบคู่ ไก่ตันหกหมัด ไก่ตันโมจิตื่น ไก่ตันพระตื่น ถ้ายังมี ไอ ดี ไก่ตันเผา วี สี่ tier สิบในราคาที่ย่อมเยาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
ขอแนะนำร้านซีมายช็อปบริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม เพชรพุทธเก้าสิบเก้าใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถรับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่า เข้ามาในเกมแล้วนะครับ คุณสามารถคูณ สาม ได้ auto skip ได้เลยนะครับ ถ้าวางตัวเร็วพอนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะขอเป็นคูณ สอง ก่อน แล้วก็จะเปิดคูณ สาม ตอนช่วงหลังๆนะครับ เริ่มเกมมานะครับ ก็ให้เราวางมิคาสะไว้ตรงนี้นะครับ ถามว่าวางตรงนี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อตีตัวพวกนี้ให้หมดครับ นี่ ตัวพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาไอนะครับ วางไว้อ่าตรงนี้นะครับ ให้มันโดนกับอาคาสะหรือมิคาสะด้วยนะ เออ อ่าเดี๋ยววางเลยปุ๊บ เนี่ยพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็กด buff ไปเลยอะจริงๆเนี่ยมันควรจะวางเจฟก่อนนะ <laughs> แต่เมื่อกี้เนี่ยผมกดวางไอดอลไว้พอดีนะครับ ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเรารอตังพอแล้วเดี๋ยวเราจะวางเจฟกันนะครับ โอเคก็ตอนนี้ก็อ่าเรียบร้อยวางได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว up up อ่ะนี่ครับกดมานะครับวงจะถึงประมาณตรงนี้นะครับก็ให้เรา อ่าวางโคนันนะไว้มุมนี้เลย ตรงนี้นะครับโคนัน อาจจะรอเงินมาก่อน อ่านี่มาแล้ววางโคนันไว้ตรงนี้นะครับ สิ่งแรกๆนะครับที่ต้องทำเลยคือพยายามเน้นให้ไอดอลเนี่ย buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วๆนะครับ อ่ะโอเคก็วางไปประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว wave ที่ห้านะครับเราจะต้องวางมิคาสะตรงนี้นะครับสี่ตัว นะครับโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ นะครับแล้วก็อัพเจฟกับอัพไอสลับสลับกันไปได้เลย นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยว wave ที่หกนะครับเราจะวางหนวดดำเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับไว้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัพไอแล้วก็อัพเจฟกันต่อ นะครับผมโอเค ได้ยัง ได้ยัง จะสังเกตว่าตัว powerful มาแล้วนะครับให้เราอัพมิคาสะตรงนี้นะครับหนึ่งตัวสองขั้น ปึ๊บปึ๊บ เอานะครับสองขั้นไม่ได้ครับเงินไม่พอ แต่ไม่เป็นไรครับตัว powerful สองมาหรือยังอ่ะมาแล้วนะครับ wave หน้ายังทันอยู่ ก็เดี๋ยวเรารอ wave แปดแล้วก็จะอัพเจ้ามิคาสะตัวนี้เป็นสองขั้นนะเพื่อตี powerful สองนั่นเอง นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับกลับมาอัพเจฟกับไอกันต่อนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก เงินอาจจะเหลือนะครับถ้าเงินเหลือก็วางในส่วนของอ่าหนวดดำเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็ก็โอเค นะครับเดี๋ยวผมวางหนวดดำเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน อ่ะเงินมาแล้วนะครับก็ยังไม่มีอะไรต้องน่ากังวลนะครับแต่เห็นอะไรไหมตัวอากาศมาแล้วครับ ใช่ครับเราก็ต้องอัพโคนันนะครับแต่เงินยังไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว wave หน้าเราจะวางกันทันนะ wave หน้ายังทันนะครับนี่ wave เคลียร์แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อยตัวอากาศตายแล้ว นะไม่ยากไม่ยากเล่นตามผมชิวๆเลย นะครับใช้ตัวไม่เยอะด้วย อ่าโอเคต่อไปนี้เราก็นี่ครับ วางดูดงดูตามไปเสร็จแล้วก็อัพไปชิวๆ อัพไอไป นะครับร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองตอนแรกผมบอกให้เน้นอัพไอใช่ไหมแต่ตอนนี้ไอผมช้าช้าไม่เป็นไรครับมันอัพสลับสลับกันได้เนาะถ้ามันไม่หลุดก็ไหวอยู่อะถ้ามันหลุดก็ควรอัพไอนะครับเผื่อแบบคนอาจจะลืมวางมิคาสะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะ วางในส่วนของนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน เดี๋ยวอัพอัพสลับไอก่อนให้มันเป็น อ่าสองร้อยห้าสิบแบบนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางในส่วนของนี่ นะครับผมเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ นะครับ ประมาณสี่ตัวแบบนี้ ยังไม่ต้องอัพยังไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับเราอัพพวกนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขาดโอเค ประมาณนี้ ยังเหลือๆอยู่ครับที่ยังเหลืออยู่ครับต้องไปอัพประมาณ wave สิบห้า สิบหกนะครับตัวพวกนี้ระหว่างนี้เราก็อัพไอกับอัพเจไปกันก่อนได้เลยชิวๆ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า โอเคโอเค อ่าเริ่มมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องอัพโคนันใน wave ที่สิบห้านะครับผม ตอนนี้สิบสี่เดี๋ยวเราเป็นสิบห้าอ่าสิบห้าแล้วนะครับเราจะทำการอัพโคนันกันหนึ่งขั้น แล้วก็อัพสองตัวนี้ต่อเงินเหลือนะครับก็สามารถอัพได้แต่อันนี้มันไม่เหลือไง <laughs> อันนี้มันไม่เหลือเอาคูณสามเลยดิเอา รออะไรอ่ะคูณสามเลยครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะ อ่ะอัพไป เราจะอัพรอบนี้นะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับในการอัพตัวเงินนะครับเราจะไม่อัพตัวเงินแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวช้าๆดีกว่า ช้าๆดีกว่าครับช้าๆดีกว่าเดี๋ยวมันเร็วไปเดี๋ยวผมวางตัวไม่ทันอ่ะเรียบร้อยครับอัพโคนันให้ตันหนึ่งตัว นะครับแล้วก็เดินมาที่คูมาตรงนี้นะครับอัพคูมาให้ตันนะครับก็จะสังเกตว่าตีทั้งวงเลยนะครับ อ่ะแล้วก็อัพอัพคูมาครับ ประมาณนี้แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะ อยู่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็รอไปรอไป อ่ะ skip wave แล้วก็อัพคูมาต่อ อ่ะคูมะสี่ตัว เดี๋ยวเราต้องอัพมิคาสะให้ตันหนึ่งตัวก่อน นะครับแล้วก็เอาคูมะเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ เพิ่มอีกสี่ตัวนะครับแล้วก็อัพคูมะให้ตันทุกตัวเลยนะครับ อืมประมาณนี้ อ่ะคูมะเราตันหมดแล้วนะครับที่เหลือนะครับเราจะเอาเงินไปลงกับมิคาสะ นะครับเดี๋ยวผมจะอัพมิคาสะตรงนี้ ให้ตันหนึ่งตัว อ่าเพราะมันอยู่ข้างหน้าสุดนะมันจะได้ตีไกลๆแล้วก็เดี๋ยวอ่าอัพโคนันอีกตัวเอออัพมิคาสะอีกตัวได้ไหมอ่าได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าก็เงินเหลือเท่าไหร่ก็เอาอ่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องปิด auto skip ตรงนี้นะไม่ใช่ auto skip ปิด auto activate ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าบอสเนี่ยมันจะตี stun นะครับให้เรากดแบบ manual จะดีกว่านะครับ อืม ตรงนี้นะครับก็รอบอสมานะครับให้มัน slow บอสก็ จบแล้วอ่ะ slow บอสเสร็จแล้วก็ขายทิ้งได้เลย ขายทิ้งได้เลยนะครับเอาเงินมาลงกับมิคาสะ มิคาสะ มิคาสะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ buff แบบ manual นะย้ำนะว่าต้องใช้มือเรากดนะครับอัตโนมืออ่ะรู้จักปะ <laughs> อัตโนมือ นะครับ โอเค คูณสามได้เลยครับมันไม่มีอะไรแล้วอ่านี่ครับอัพ ถ้ามันขึ้นเป็นแบบว่าอักษรแบบมึนๆข้างบนนะครับก็อย่าไปกดนะเออเดี๋ยวมันไม่ติดนะครับ โอเค อันนี้ก็รอจบแล้วไม่มีอะไรแล้วรอกด buff อย่างนี้ เนี่ยแต่ขึ้นแบบนี้มันจะกดไม่ติดนะครับ เรากดเองชัวร์สุดกดโอเค แล้วก็เดี๋ยวนี่ครับมันเข้าระยะโคนันเมื่อไหร่นะครับก็ให้กด auto activate ไปได้เลยนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวจะเข้าหรือยังอยากอยากอยากใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่านี่เราติดมืออยู่ใช่ไหมอ่าติดมืออยู่เราค่อยกดอ่ากดเลย auto เรียบร้อยโอเคต่อไปก็มากด manual ที่ไอดอลนะครับผมลองแบบให้มัน auto activate แล้วนะ มันมันมันแตกมันแตก มันเลยไปไกลครับมันเลยไปไกลต้องขนของไปแต่เสียเวลาครับ กด manual ดีกว่าจะได้เล่นรอบเดียวนะ ไม่ต้องเล่นหลายๆรอบ อ่าโอเค ประมาณนี้เลือดมันเหลือหกปีนะครับตายยังไงก็ตายเอ้าโอ้ผมเผลอกด <laughs> ผมเผลอกด อ่ะแต่มันก็ยังติดอยู่ครับยังติดอยู่ยังติดอยู่ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รอรอรอ กด บางที timing เรากดพอดีครับ เรากด buff พอดีปุ๊บมันตีพอดีปุ๊บ buff หายครับมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่าโอเคครับคูมะเตรียมตัวกดคูมะครับ เราจะทำการ warp ไอ้เจ้าบอสอ่าดาชิกับกิวทาโร่นะครับไปตรงนู้นนะครับ ไปตรงนี้ไปปั๊บเรียบร้อยครับไปอยู่อีกมุมหนึ่ง หรือมุมเดิมนั่นแหละนะครับเจ้าเก่าเวลาเดิม นะครับแค่นี้เราก็ชนะแล้ว นะครับแนะนำว่าไอดอลพยายามกดอย่าให้พังนะครับบางทีถ้าเราพลาดเนี่ย damage มันจะไม่พอนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะแตกเอานะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอกด buff ปึ๊บโอเค อันนี้ระยะไม่ถึงแล้วนะครับขายทิ้งขายทิ้ง ขายทิ้งขายทิ้งมาวางตรงนี้ น่าจะตันตัวเดียวหรือเปล่าเฮ้ยสองตัว อ่าตันสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรารอกด buff แบบ manual กันเอ้าตายแล้วนี่ ไม่ต้องกดแล้วครับ buff ตายแล้ว อ่ากดไปอ่ะเอา ติดมือพอดี นี่อ่ะตายแล้ว เรียบร้อยไม่ยากครับไม่ยากสูตรนี้สูตรนี้นะครับเน้นคุมะแปดตัว นะครับมิคาสะจริงๆตัวเดียวก็อยู่นะเพราะว่าตัวมันตีติดเลือดนะอย่างที่เรารู้กัน นะแล้วก็โคนันนี่จำเป็นนะสำหรับเซตนี้นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครมีตัวทดแทนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้